มอกเขียดสีแกงก่อนทุกคนเอ้ย
เอาสาวน้อยวันนี้หน้าขาวแท้
บ่ว่า ปกติแหละ
จังเลย
อืมบ่ดอง
อืมแกงเขียดมะนาวซ้ำเนาะ
อืม
ว่าให้ใช่ละพักเนาะ
ก็คือมาโบโบโบอะไรเลยเนาะ เทศจะบอกกันนี้นะ
เป็นเพศ
กินข้าวนำกันเด้อทุกคน แกงเขียดมักนาวแซ่บๆขมๆจักหน่อย
ขมอำลำคักพี่น้อง
อืม มาแล้ว
ตัวแดง
นะพี่ชง
หนูแดง
ว้า
ตัวหนึ่ง รีบพักเลย
เอ้ามาฮอดที่พักเลยทุกคน มาม่อนนี่มันทีเด้อ
สบายดีสบายดีไอ้นกน้อยตัวหนึ่งวันนี้กะ
นี่นี่บ่ม่อนมานกได้
โอ้กระดอใช่ไปเพิกเม็ด
เธอบ่ไล่เอารถบ่ไล่ไปก่อนทุกคนเดินละน้อยท่าอยู่นี่
โอ้ยนะ
สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้าๆ
เดี๋ยว
อันมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองทุกคนเอ้ยมื้อที่สองของการอยู่ป่า บรรยากาศตอนเช้าๆลมพัดจุยๆหนาวอยู่ทุกคนเอ้ยแต่ก็บ่หนาวแฮงปานเลยหากก็ตื่นนอนทุกคนเอ้ยท่านใดช่วยหน้าช่วยตา และก็
ตื่นถึงแล้วตื่น
ตื่นแต่หึงแล้วแต่บ่ได้ลุกมันหนาว <laughs> เจ็บคอทุกคนเอ้ยเสียงก็สิเป็นแล้วแบบมันหนาวแล้วก็เจ็บคอนะบ่ได้นะบ่ตื่นเลยนี่เลยตื่นได้ตื่นได้แต่เว้นหุ่นแลเทงล่ะ
อืมไก่กับบ่หันบ่เห็นพี่เด้อ
<laughs> เออบุกบุกแล้วเนาะเฮ้ย
อืม
สวัสดีกับทวนโน้ตนุ่งเฮียโน้ตนุ่งอันน้อยหันโน่นนี่ทุกคนเลยดินต้นเดี๋ยวเจงนะดินอีโรโคกก็สามปาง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  <laughs> ไหลเฮ้ออันนี้นะมันโคยลงมาพี่ติ่งนะเอ็ดจะเลี้ยวไปทางนั้นแล้วไหลลงมาเลยนะพอดีจูก้อนหินนี่น้อยสิฮอดกองไฟบรรยากาศตอนเช้าป้าลมนะ
ไม่พี่ตาเขาโอ้
มาเอาโวยกับเสน่ห์มาเรื่องเข้า
โอ้หยาบมึงเนาะจุ้งนะ
เออไปหยาบมึงตุ้มก่อนพี่พีได้ลงอาบน้ำคืนนี้อาบพันอย่ามึงตุ้มก็เด้อชิเด้อวิไลไว้ชิเด้อเออในเบิ่งตัวนี้ก็เด้อเฮ้ยถือบ่บ่ได้จี้ข้าวเสื้อไหมจักสิถือหรือบ่เลยมันยาหอมแล้วจี้แต่หวานนี่ เดี๋ยวเรารอยสิเบิ่งทุกคนว่าสิที่อื้อน้ำก็เย็นแท้เย็นว่าเนาะอืมนะอึบบ่หุ่นเบิ่งน้ำกันทุกคนว่าสิถือบ่เออถือป่าเฮ้ยนะปลาเน็กปลาน้อยนะไหลเจ้าได้พ่อหล่นผู้แลอันฟ้าเด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านนี่หยอบ่กุ้งหัวเชื่อไปมาแล้วเฮ้ยบ่มี
เฮ้ยป่ามันเป็นหมอเถอะ
เออคือปลาขาวป่าพี่เลยนะเอาเมื่อทั้งตุ้มแล้วเนาะเฮ้ยเบิ่งสมัยยามตัวนี้
มันมาแล้วเฮาอีกก็
เออแม่นเลยเนาะตัวนี้เนี่ยมันเมียนก็เอาได้ด้วยจ้ะเฮ้ยมันตั้งลมนะจะเจอกูกสิ
เห็นก็ห้องนั่น
ผู้ถือบ่เฮ้ยสมวยอยู่เออถือป่า
กุ้งเสือออกมาแล้ว
เออ
ถ้าหนาวเว้นตะคืนนี่
เมื่อคืนนี้ถือกระหลายเติบนะมีอยู่กุ้งก็น้อยหนึ่งเนาะเออมันโอ้กุ้งนี่ทุกคนเลย
อืม
ปะไว้หึง
ก็ตายเหอะนะ
<laughs> จนตายเนาะแต่วาดนี่
แม่นบ่ตาย
แม่นกระด้างกลางๆเรือมันกระด้างหนาวบ่เอาปลาออกก่อนทุกคนเลยเย็น
ไอ้ฝันว่าชื่อแล้วได้ยินเต็มเต็มต้นไม่ใช่
บ่ได้ตึมมาดีขี้นุ้ย
ฮะ
ตึมมาดี
นี่กันเลยวะ
อีกะลีค่อยกะลีค่อยกะลีหิน
เอาแสดงว่าแสดงเนาะเอาอุ่นมาพี่เอ้ยเนาะ
บ่ได้ตอนสามแจ้งนี่ได้ขี้นุ้ย
ฮะ
สามแจ้งนี่ได้ประมาณสี่โมงห้าโมงนี่ได้
โอ้แม่นไม่ใช่ตอนขาถิ่นนี่ที่ที่เพิ่มนี่ได้
เออ
แต่ค่อยไว้ที่กลางคืนนี่ได้
เออ
เสกซุ่มมันเจ้าโทมอุ้ยยิ่งเลยยิ่งนะเดี๋ยวละ
ตายแล้ว
แม่นฝันแล้วไง
แล้วแล้วแล้วเออเหรอ
ปลาปลาขาวมุ่นปลาซิวเข้าพอปิ้งแล้วนี่กะสมัยค้างหม้อนึงน้อยจะมาซื้อซื้อมวยมวยนี่แกไปยืมกับเจ้ามาเอามวยกับเจ้าอยู่เตอนึงแล้วก็จะไปส่งกับเจ้า
ต้องรอเวลาจนเดินเข้าป่า
ค่ะเราให้จะก่อนละ
อย่างน้อยก็ไม่ต้องเมินทนสักคนยันปีต่อไป
ค่อยเฉลอง ค่อยเฉลอง
ปล่อยให้พี่
ได้ทอนสองสามคำมาแล้วคิดดูเลยพันศิลมากิดีไผ่อีลาทุกคนได้นกนี่พัดศิลหมานกได้มันนี่ได้นกไปเลยว่าคิดด้วย
คนเดียว คี นกกระแซว
นกกระเซลป้อคือหางยาวอลิโลนี่นะเนาะ
อืมนกนะยิงวันในคุณเยยค่อยยิงวันนี้
เนาะหางพี่ เออ
แม่ได้ฟักอันนี้หล่นใส่นี่เฮ้ย
หางยาว ศพกันเล็มเลเออนกถือกระแลมแม่นบ่ไม่ได้นกคือถือกระแลมเฮามื้อนั้นบ่
บ่
คนละนกเนาะโล
นกโกลให้แล้ว
เมื่อมีดอกหากินุยกินุยข้าวสุกแล้วเราจะซื้อซอยข้าวก่ะว่านนี้เสียยังอยู่เลยว่ามื้อนี้เพชรอยู่แต่ผู้โหยผู้จักไปหลายเลยเบาทอนเบาสินไปลัดเสาโมม่อนกับไปแต่คืนนี้ทุกคนเลยทันได้มาสายข้าวแล้วแล้วกะหาเชื้อหน้าเชื้อตาทุกคนเลยตอนนี้กะสายเต็มละเบาไล่ยังบ่ตื่นได้ตื่นได้แต่ยังบ่ทันลุกเย็นที่หาเฮ็ดกินบัดนี้นะทุกคนเอ้ยแนวเฮ็ดกินนั่นของมื้อเช้าเฮากะที่แกงเขตเขตเฮาไปก้านเมื่อคืนนี้แหละทุกคนเอ้ยกับบ่ได้เพลหลายได้แต่เขตกับกระปูค่าย
ความจริงก็พอพอนะ
มอกเขตสิแกงก่อนทุกคนเอ้ย
เอาสาวน้อยมันนี้หน้าขาวแท้
บ่ว่า
No.
ปกติแหน่เขียนลมๆย้องเอาละเนาะ
ไอเห็นย้อมสาวอะไร
อืมดำก็ย้องเอาละ
สาวไทยตัวน้อยตัวดำยามีได้ไหมเนี่ย
เออ
ตัวขาว
ตัวขาวแล้วมันนี่อยากเป็นตัวเขียวแล้ว
เขียวคือเก่าหั่นล่ะกระปูก็ซื้อบ่
ว่ายังมีมาอยู่เนาะ
ไม่ใช่ซื้อยาก
เหี่ยวเนาะ
อืมกระปูเพื่อเยอะก็เอ็ดกินเนี่ยไหม
กระปู
นะเราเยอะกับฟ้าแล้วกับเมื่อบ้าน
เขตสี่คนทุกคนเลยเอาน้อยบ่ไล่ใส่บ่ทอนโฮมกันได้หลายเติบพอแก่เนาะเขตไปเลยก็มีเขตน้อยเขตตาอูดเขตมักนาวโฮมกัน
ล่างให้บอกเฮ้ยมีเล็กที่เฉลี่ยมันนะครับ
บ่าวโทนก็มาเลย
น้ำฟดก็
สบายดีบ่าวโทน
สบายดี
มานพี่เลอ
ได้แต้มหนึ่งมาทอนกัน
น่ะบ่าวโทนก็มานะทุกคนเอ้ย
ไปแวะยามกลับเลย
นี่
นะ
บ่าวโทนมาดูแดงตัวนึง
โอ้กระแลบสีด่างได้กระแลบสีด่างได้ตัวหนึ่งนี่
ไปที่สมาเล่น
กระแลบเฮานะ
คาดแล้วหอน
บ่ทันได้ไปยามทุกคนเอ้ย
มันบ่เป็นตะทื่อเลยดิเซอร์ทางนี้นี่
กินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นละจัง
มีตา
ไปยามกับบ่ไร บ่เป็นตาบ่ ไปยามลองเบิ่ง
ไปด่านมันเลยวะ ไปด่านไปห้องมันเนาะห้าเทศกับเนื้อฟาดนี้เอาตูห้อยๆเส้นตายหมด ที่ห้าเทศ
ค่อย ค่อยไปจักคิดด้วยเอ้ย วิ่งป่าก่อนทุกคน
ที่ห้าเค้กง่ายๆนี่กันเนาะอยู่จะชนะก็ให้ตรงเด้อ
ค่อยนะมีแต่ป๊อกๆเอา
เห็นหน้าการจะได้คันจะด้านมันซ้ำในเวลาเจ้าห้าน่ะเอาเกลือห้อยพึกลงไปคลันคันใช่ไหมได้รักได้รักนั่นก็ตาย
เออ
ง่ายปะนะ
แล้วกับวิธีง่ายสุดน่ะเอาน้ำร้อนโละแล้วนอน
บ่ได้มันแข็งก็กูก็กักนั้นนะเถอะ
ทรมาน แต่นี่เรื่องมันมันมากมันเมิกตายแจ๊กแจ๊กแจ๊กอะไรอย่างเงี้ย ทหารมาโอ้กินข้าวแล้วบ่มากี่เคียนเดียวนะ
กำลังเฮ็ดกินมามา <laughs> ในนั้นบอกขี้นุ้ย
กินข้าวแล้วมาแม่มาเอานกมาเต้นไก่เอาไปไก่เนี่ยมาต่อเอาหาเข้มนาว ไอ้สัตว์คุณไม่รู้หรอเหรอมึงก็คนมันกักไอ้เหี้ย พี่คือเป็นเลยกระดกกระโดเฮ้ยช่ำนั้นจะซื้อ เลอ ที่เท้ายัดมัน
ห่อลง
โอ้ย
น้ำโฟดแล้วก็เอาเขียดซื่อ
กินเลย เออดองมาเฮ้ย
ละ
ลงเลย โอ
อืมบ่ดอง
เอ้ อแกงเค็มมะนาวซ้ำเนาะ
อืม
ไปเปื่อยเลย
คัก
ต้มไปเปื่อยจังหน่อยเอ้าตกขี้ดินแล้วนี่
อืมตกแล้วนะว้าวยังตกแล้ว
พะสิ บ่เอาก็อย่าบ่งกับโต๊ะขี้ดินแล้ว
เออ
มาไปล้างก่อน
แม่นบ่
บ่
เออแม่นเลย
บ่แม่น
แม่นนะขี้ดินนะดิได้
บ่บ่แม่น
อันน่ะห้อยขี้ดินปิวมาซื่อ
ขี้ดินนะดิได้เออ
เออแม่น
เบะอยู่นี่เด้มันควันมา <laughs> โหเห็นรอแล้วบ่ทนนะ
แม่นซะเฮ้ยแม่นละอะไร
อืม
เอาพ่อนเสยได้ไปทากะ
อืม
อุ้ย
ปิ้งปลาต้มเค้กจี้กระปูแต่ว่าไฟเฉยยังหมดได้จี้กระปูนะไฟบ่หมด
อีว่าไหม มือห้าย้อนแล้วมันเมาหนูหวายแล้วบัดนี้
อันนี้ก็บ่ฟูดด้วยเนาะมองกันด้วย
ตัวจะได้ภาพไปละ
ไปไหมแน่ ว่าย
อ่ะ
ว่าเขตดองซะได้
<laughs> เปื่อยและเขตกะต้ม
นี่
ร้อนร้อนเฮ้ย
เติง
พอดีเปิดแล้ว
น้ำก็จะโวยยังมีทุกคนเลย
อืม น้ำแห้งละเขกกับป่วยคัก จนบุยกล้าคารนน้ำมัน
พอดีคุยเนาะ
โอ้ยขลุด พอดีนะ
เออ มันแห้งกับมันเงี้ยแค่นี้เฮ้ยเงี้ยแค่นี้เออนี่เอาเอาเอาน้ำมา อืม
ปิ้งปลากำลัง
พักใช่เลยบ่พักเนาะ
แกงเคียดมังหนาวบ่ได้นะถ้าอันนี้คุยก่อน
เสร็จแล้ว บัดจะปรุงจังเชื่อนอกผักให้มันเปื่อยโพด
เออไปทางนี้ปรุง
ใช่น้ำอีปะ
ตื้อไปจะน้อยก็ได้น้ำนะเฮ้ยน้ำพอคือของเจิงนี่ประมาณครึ่ง
เออก็เบิดแล้ว
ตัวจะเอาน้ำต้มมาเสิร์ฟน้ำพี่โอ้พอแล้ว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 
ปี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 ยืนแล้วพี่น้ำนะพี่
โอ้โคตรมาลอกมาลอกมาลอกแล้วทุกคนเป็นเดี๋ยวเชื่อไปแล้วแบบนี้
บอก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 เลยทุกคนนะ
อืมโอ้ยก็อายอายฮ้อนควันควัน
ว่าให้ใช่ละพักเนาะ
ก็คือมันมาแล้วโบโบโบอะไรเลยเนาะ
<laughs> อาทรงดำหน้าแล้วเด้นั่นนะ
เจ็บบ่ได้
เออลีได้
เจอเจอ
เคยมาเสื้อกี้นุ้ยได้ ชื่อติง
ได้เลยบัดนี้ปงก็
ไม่ฮักไม่ฮักพี่น้องไม่ฮัก
บ่ฮักดอกพี่น้อง
ฮักแล้วฮักแล้วไม่ได้กินข้าวแล้วเอ็ด
สุกแล้วสิเอาไปแล้ว
ตาก่อนต้องเอาบ่
ตักเอาเออ
จงคือขาวบะม่อนอยู่หม้อนี้เนาะ
อืม
เอาเอามันจะมุน
โทษค่ะ
ได้อยู่เหรอ
หืมหืม ฮัด นำในใส่เลยเดี๋ยวนี้
มุมกล้องปีดฮอดพี่ใดเห็นได้ค่อยนะน้อย
อืมกว้าง
มันกว้าง
พอเลยจงเขามาสินมามาท่อน มามอนได้
อืม เปื่อยคักจน
กินปลากระสุกแล้ว
เอ้ย่างไข่เอากินนี่เคยอูดควันเอา
ทุกคนนะบ่
อืม
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้
บ่ทอน
โอ้
เอาอีโล
อีแดงลงมา
อีแดงเอาไหมอีแดง เป็นเทศจะบอกกันนี้นะ
เป็นเพศ
กินข้าวนำกันเด้อทุกคนแกงเค็ดมะนาวแซ่บๆขมๆจักหน่อย
ขมอำลำ
อืม
คักพี่น้อง
ขมคักขมแซ่บขมกะ
คำเขาใหญ่ๆตุ้ย
<coughs> เจ็บคอเอาเฮ้ยเร็ว กินข้าวเฮ้ย อืม
อันนี้น่าจะเป็น อ่านมันเปื่อย มันเปื่อยเหรอ
แล้วก็จะบอกอันนี้น่าจะเป็นขาเค็ดมะนาว
อืม
ว่าที่แล้วเราบอกให้ผักชีสานนะ
โอ้โหหากะห้าวมากิน เพิ่นผู้บ่เยอะขนาดโซนนั่งแต่อู้
บางคนน่ะบ่กินปุ๊ ไม่ได้บ่กินปิ้งป่าเนาะ
เมื่อตัวหนึ่งแล้ว
ว่าบ่เห็นบ่
อืม ไปใส่เก็บไปเลย
เห็นกินแล้วตั้งเฉย
เฮ้ยกล้องข้างหน้าตัวน่ะแจ้งไม่พี่เอ้ย
แจ้งแล้วทางหลังก็แจ้งกัน
หมอแจ้งข้างหลังใช่
เอ้า อูแล้ว
อืม
เขาเป็นหมอหมอเป็นหมอดไฟเลยสองคืนแล้ว
นอนมา
อืม ยานอยู่คนไหนให้ยมันขึ้นมาอ๋อเฮ้ย เอาไปเลยได้เฮ้ย
บ่เฮอ ช่วยไรน่ะบ่เฮอน่ะเอ็ดตึงตึงตึงตั้งชื่อ เราก็ไม่ชื่อ
อืมเดี๋ยวเลย
มันต้มมันต้มมันเจ็บแล้วต้มแล้วป้มแล้วใคร
เวทพยางไง
ตอนนี้กะ กินข้าวแล้วล่ะทุกคนเอ้ยมื้อนี้นะกินก้อนข้าวเบ้าวันม่อนเบ้าสิน แล้วก็จงของกินไว้เฮ้อละจงเก็บเข็ดไว้เฮ้อ กินข้าวแล้วเฮาก็สิไปยามกับ ไปยามกะแลมกับเบ้าไล่ทุกคนเอ้ย ไปะ ไปลุ้นนำกันว่าสิมานหรือบ่
ดาววิเศษโอ้น้องคนดี
ไปยามกะแล่มกับเบาไล่
สำหรับอีหลี
<laughs> บ่ได้สำรับได้ เสาเอกกับเบาทอนน่ะไปจิสารทุกคนเอ้ย แต่ Larnoy กับเบาไล่น่ะบ่ได้เอาสารนะว่า เผาเมื่อทุกคนเอ้ยยามกะแล่มแล้วก็ เมื่อเลย เมื่อมื้อนี้บ่ทอนเว้านะ บ่ได้อยู่หลายคืน มาเทื่อนี้น่ะ นอนคืนนึงแล้วก็มื้อ
เออขี้โนยผมมันมาได้สามคืนสี่คืนแล้ว
สี่คืนนี้แล้วเนาะ สามคืนนี้แล้วไปจักกิโดยเสีย
เขามานอนเขามานอนแรงกับสี่คืนนะ
น้องหมามานำมื้อนี้นะ ยามด่างแรกก็บ่มานซ้ำทุกคนเอ้ย ถ้าไปดูด่างต่อไป มาแล้ว
ตัวแดง
นางที่ส่ง
หนูแดงตัวหนึ่ง
ว้า ตัวบ่ได้เยอะเนาะ หนูเลี้ยงน้อย เอาละนี่กะ อืม หากยามก็แล่มไปสามด่างทุกคนสี่ด่าง มาหนูแดงตัวนึงหาบ่ได้ไปดามเบิ่งดาวอยู่เด้อแต่สิถือบ่เลยในเรื่องนั้น ละลอยท่าอยู่นี่ บ่ไรบ่เฮ็ดท่าอยู่นี่มันหกบ่ได้เฮานำ บ่ถือสมอยอยู่
เรียบร้อยทีแล้ว
บ่มานซ้ำ
ทีแล้วทีแล้ว บ่บ่เป็นตาเซอร์เขาว่านะ
บ่มานเลย บ่ได้ว่าด่างนั้นถือหนูไหวทุกคนเลย แล้วกระด่างคือคือนี่ ด่างคือนี่มันบ่ถือซ้ำนะ เบิ่งหน่อยสิแกะเอา
นี่พักเลย
เอ้า <laughs> เซอร์ นู่นมาแล้ว หนูแดงตัวเยอะเติบ
เอาลงนอกถึง
กะโหลกกะลานแท้นะอู้สูงจับเจอ ถึงวิไล กิโลกลับนะ นั่น
หืม มึงกลับได้มึงกลับกินนะ
บ่จริง อืม น่ะยายหยางเจ้าหึ้นเลยบัดน่ะ ปะ
อันนั้นลูกค่อยๆได้นะน้อง
นะลูกเพชรมักนาวนี่ก็ตั้งหลายจะจือเป็นฟ้าเป็นเมฆอยู่เบื้องดำ อือนะอือระดำสลานอยู่ กอบเอาขึ้นมาเบิ่งดู
ลูกตะขวบ
ดูพวกอือ ลูกเพชรมักนาวกำสลานอยู่นะ เต็มน้ำหนึ่ง
กินน้ำก่อน
เพื่อจะกินน้ำลูกเพชร ปะ หมดละกระแลมนะ
หมดแล้ว
อย่างสุดท้าย ประมาณช้ำ
อันสุดท้าย ประมาณทำได้สองตัว มาก็ถือว่าวันนี้
อ่ะ ปะทุกคน เลาะมือบัดนี้ กระเล่มกะมานโนสองโต เมื่อ ที่พัก
คือมีพิเรใต้ว่ามีเห็บบ่แล้วนะ
เก็บเครื่องเก็บของ
มันเห็บจับมีปะ
เบิ่งดู บ่มีได้ มาเฮานี่กับบ่ไล่เมยคนเลย นางสาวพัก ยามกลับกะมานสองโต
เฮ้ยเห็บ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  อีดำเอ๊ะ
เหาะไปนี่ ทางมือ
นี่
บ่แม่นแต่บ่ไล่เมยนะทุกคนเด้อ ห้าน้อยกับมือคือกัน ดีมือแล้วก็ย่างโตบัดนี้ ถึงไอ้เพลอ มาฮอดที่พักเลยทุกคน มาม่อนนี่มันพี่เด้อ
สบายดีสบายดี ได้นกน้อยตัวหนึ่งวันนี้กะ
นี่ นี่บ่ม่อนมานกได้
โอ้กระดอใช่ไปฝึกเม่นกันมีได้ยิ่งมัน มันเห่ามีท่านยิ่งมัน
อืม บ่ม่อนกับมือมื้อนี้บ่
อืมเมื่อวันนี้แล้วมันลมมันหนาวมันไม่ได้กินไปเลย
อืม เก็บเครื่องเก็บของก่อนทุกคนเอ้ย
เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย
เมื่อยล่ะ นางเศร้าแล้วนะคือว่า
ดูไปช่วย
อืม กลับบ้านกันบัดนี้ทุกคน
ไอ้แดงนะ ไอ้แดงนะ
ไม่น่ามากนะ
เอาถงละน้อยเอา
เอาไปรถกันมาหน่อย
ซื้อรถไถบ่ทอดมือละน้อยนี่จะขับรถละน้อยมือทุกคนเอ้ยสาวเอหัน ขี่รถไถนำเบาทอนบ่ไล่กับขับรถบ่ไล่ขี่รถคนละคันได้ค่ะมือบ่ได้ขี่นำกัน ไปทุกคนมือบัดนี้ ถ้าเบิ่งนำกันทุกคนว่าละน้อยขับรถจักรสิฮอดเฮือนบ่สิฮอดบ้านบ่เลยแนวเลยนะ ไปก่อนบ่ไล่บ่ไล่มาตำหลัง ได้ได้พอดีต่ำก้อนหินทางหน้า
ฮะ
เธอบ่ไล่เอารถบ่ไล่ไปก่อนทุกคนเลย Larnoy ท่าอยู่นี่ Larnoy ลงไปแล้วยันต่ำเชียงงนหินหั่นนะ อ้าว ปาเบรกกับบ่ได้ยะไหล จุขาคำขลัง บ่ว่า บ่ว่าสิค่ะ ปิดแล้ว มาใจเต้นตุ๊บๆมึงก็นี่นะเฮาไปเล่าทุกคน อ่าอ่าอ่าต่ำดอกไม้ตักตักเขา คือเดินบ่ไล่นี่ยังบ่มาเลย มาแล้ว เฮ้ยเหมย ค่อยต่ำต่อไม้ก็นี่นะต่ำต่อไม้ยังคอยขึ้นน่ะเด้
ไปเลยตั้ม
ค่อยไปบ่ทัน มาคนนี้ดินทรายทุกคนบ่ไล่นะควันกลุ่มๆไป ครั้งแรกที่ขับรถจักรกลับบ้าน อ้า บ่มีคนสอนนำยังจะเจอว่าดินทรายมันหลาย <laughs> เท่านำไอ้เจ้าก็ดีกับว่าและ
ไปเอาสุด ไปจิ้มอยู่บ่
ค่อยไปก่อน น่ะดินทรายแถวนี้นะหลายล่ะ ตอนมาน่ะบ่ไหลบ่ได้เจอเลยแถวนี้ พ่อคัดขาเอาตีนลงนะ